สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย บังเอิญมาก ก็รู้ว่าวันนี้จะมีพี่เก่าครับมามอบทุนให้น้องๆทุนการศึกษาให้น้องๆที่เรียนดีแต่ว่าอาจจะขัดสนบางอย่างนะครับก็ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน และอีกหนึ่งครับผู้อยู่ปิดทองหลังพระนี
โอ้โห่ สวัสดีครับผม X99 ครับ
เริ่มตัว
22223ครับ
เป็นครั้งที่เท่าไหร่ละ
ครั้งนี้น่าจะ10 กว่าสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมวันนี้พาน้องชายมาด้วย
ในนามรุ่น99
ในนามรุ่น99 ครับ
กี่ทุน
ไม่รู้กี่ทุน99เยอะแต่ว่ามี132ทุนหนึ่งแล้วก็128อีกทุนหนึ่งครับ
ก็จะไปเรื่อยๆทุกปี
ก็เป็นเจริญรอยตามเจริญรอยตามพ่อไอ้พี่ ครับ
คนแอบถ่ายรูปเราเด็ก
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
99นี่คุ้นๆนะ
พี่นาย
ครับว่าจะให้แจกเมื่อไหร่ช่วงนี้ไม่ทราบว่าโรงเรียนเปิดเต็มตัวหรือยัง
ตอนนี้ 100% แล้วครับ
100% แล้วใช่ไหมครับถ้าเต็มตัวแล้วเดี๋ยวผมจะติดต่อทางน้องกนไปว่าจะมอบทุนเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ครับและอาจจะมีเรียกรองอำนวยกับผอ.มาถ่ายรูปร่วมอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมทำใบอะไรเรียบร้อยอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ
ยินดีครับยินดีครับขอบคุณมากครับ
น่าดีใจแทนน้องๆนะมีแต่พี่ๆแย่งมาให้ทุนกัน <laughs> ตอนนี้พี่ๆแย่งกันให้ทุนแล้วนะ
ใช่ใช่ ครับผม
บรรยากาศนะครับก็จะมี พี่ๆศิษย์เก่า น้องๆศิษย์เก่าทยอยมาเรื่อยๆนะครับ กล้องไม่มียังใช้โทรศัพท์อยู่ได้พี่หน่อย
ครับผม
ไม่ได้นะ
คนได้ครับ
คนเก็บภาพไม่ได้
ใช่ครับผมเก็บภาพไม่ได้ครับแอบเก็บภาพครับ ขอบคุณครับ
ครับโอ้ก็อยากให้น้องๆได้มาดูภาพ พี่ๆกันนะครับว่า เขาดีใจขนาดไหนที่จะได้ มีโอกาสให้ มอบโอกาสดีให้น้องๆนะครับ นี่ครับ พิธีมอบทุนการศึกษาของ
เด็กชายภูวริศ
พี่เก่าให้กับ
ณสาวนิชม 211เด็กชาย
น้องๆสุกุหลาบ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
ปาริศยวิทย์หวังสุขม212คุณณัฐพันธ์ทัศนนิพันธ์เป็นอย่างสูง
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ลำดับต่อไปขอเรียน
สบายดีครับ
สบายดีค่ะ
เชิญ นายแพทย์ภาวิทย์ปุญญฤทธิ์ขึ้นมอบทุนการศึกษาขอเรียนเชิญครับ
ดีใจที่ได้พบศิษย์รัก
เด็กชาย
อาจารย์ครับ
ระพีพันธ์นาคพิทักษ์ม311
เอาไปทำอะไร เอาทุนไปทำอะไรบ้าง
ก็เอาไป
เด็กชาย
เรียนครับ
กฤตนพ
เรียนอะไรอยู่
ผลอนันต์
เรียน เรียนเลขครับ
อยากเป็นอะไร
ม 312
อยากเป็นหมอครับ
ต้องอย่างนั้นน้อง อันนี้มารับหรืออะไร
ขอบคุณคุณหมอภาวิทย์ คุณ
อยู่คณะอะไรอยู่คณะอะไร
อายุครับอายุ18ครับผม
คุณ
เมื่อกี้ถามอะไร
คณะอะไร
อ๋อคณะแพทย์ครับผม
ลิมโปดม
ที่ไหน
จุฬาครับผม
ขอเรียนเชิญ
ดีมากโอ้โถไม่น่าถาม เดียวกันเลย ที่เดียวกัน แต่คนละคณะ
เด็กชายกิตดนพผลอนันต์ม.312
เดี๋ยวเราไปดูบนเวที
นายธามิ มุภรโกษา ม.413 ขอขอบคุณ คุณสุชายลิโปโดมเป็นอย่างสูงครับ ขอเรียนเชิญคุณวิรัต อาสวะกรุงเทพขึ้นมอบทุนการศึกษาขอเรียนเชิญครับ
พิธีมอบทุนปีการศึกษา 2513 ครับของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย
เด็กนายกองทัพแป้นนางกรองม.414 นายจักรพัฒน์ จิตตวิวัฒนา ม.513 ขอขอบคุณ คุณวิรัตอาสวะกรุงเทพเป็นอย่างสูงครับ
เยี่ยมมาก
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณ
ชื่ออะไรน้อง
ปิยวิทย์ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
ยังไม่แน่ใจเลยครับ
จิตตวิวัฒนา ม.513
คงจะเป็นหมอไม่ก็วิศวะครับ
นี่ เป็นโตขึ้นอยากเป็นอะไร
เออ <laughs> ยังคิดไม่ออกเลยครับว่าจะเป็นอะไร
ประมาณ
ประมาณเนาะ ก็ คิด น่าจะเป็นหมอมั้งหรือว่า มีงานอื่นๆลองคิดดูเอาอีกทีครับ
เรียนเก่งไหม
ปานกลางครับ
อ้วนเท่าไหร่
50 กว่าครับ
ขอขอบคุณคุณจักรวาลอัศวะฤทธิกุลเป็นอย่างสูง
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
ลำดับต่อไป
วิศวะครับ
การศึกษาที่ได้รับจากการบริจาค
ชื่ออะไร
จิตศรัทธา
ปวินวัฒน์ครับ
อยู่ชั้น
ม.2 ครับ
ทุนละ 8,000 บาท
ไอตัวเล็กเนี่ยโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ยังไม่รู้ครับ
คุณชูจิต
คิดไว้ประมาณ
ธนการนนท์ขึ้นมอบทุนการศึกษา
หมอครับ
หมอเรียนเชิญครับ
หมอเยอะมากแถวนี้ อยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติครับ
เอามือมา เป็นให้ได้นะเว้ย
ได้ครับ
เป็นนักบอลโรงเรียนป่ะ
เป็นครับ
ตำแหน่ง
ประตูครับ ผู้รักษาประตูครับ
ธีระ วัฒนการนนท์จำนวน6ทุน เด็กชายรัตนะ โพธิทรัพย์ไพบูลย์ม.113 เด็กชายวรชิตนาคมนตรีม.207 เด็กชายกรเอกมหาสรานนท์ม.307 นายอิทธิพลศรีประพันธ์ม.411 นายชวินเหล่าพนันชัยม.504 นายพีรวัตรลัคนานนทิวงศ์ม.6
ปีที่เท่าไหร่เลยพี่
ปีที่เท่าไหร่ของอะไรครับ
ของมอบทุน
กี่ปีแล้วพี่พ่อ
ผมถ้าตัวผมใช่ไหมถ้าตัวผมเนี่ยประมาณ7 ปีละ ครับ
ถ้าในนามรุ่นนะ
ในนามรุ่นก็สม่ำเสมอกันเกินเยอะแล้วล่ะเป็น10 ปีแล้วล่ะ
ขอขอบคุณแทนน้องๆครับ
ครับก็จะทำต่อเนื่องไปตลอด
เห็นไหมพี่ๆทำดีอย่างนี้น้องๆจะยอมแพ้ได้ยังไง
ครับ
ต้องทำตาม
ชวนน้องๆมาช่วยกันรับ เจตนารมณ์ต่อเนื่องไปเรื่อย
ๆคุณครูขวัญใจถาวรประเสริฐ ขึ้นมอบทุนการศึกษา
น่าปลื้มใจนะอาจารย์นะ
ครับผม
อาจารย์นั่งยิ้มหน่อยเวลา
ครับก็ถือว่าได้เป็นสะพานบุญให้กับ หลายๆท่านที่มาช่วยทุนการศึกษาให้กับเด็กในวันนี้นะครับ ก็ มันเหมือนกับว่าทุกท่าน ได้ประสบความสำเร็จ จากการที่ท่านได้มาเป็นศิษย์เก่าที่นี่หรือการศึกษาที่นี่แล้วก็กลับมาดูแลน้องๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการช่วยให้น้องๆได้มีโอกาสเจริญก้าวหน้า นะครับ
ผมถามส่วนใหญ่โตขึ้นอยากเป็นอะไรส่วนใหญ่เป็นหมอ
ครับส่วนใหญ่ของเราจะมีทั้งวิศวะเป็นส่วนใหญ่ อันดับ2ก็จะเป็นแพทย์นะที่สถิติที่ผ่านมาครับผม อย่างปีที่ผ่านมาวิศวะ154คน แพทย์46คน ครับ
ก็ยังถือว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าขาดการสนับสนุนหรือว่าการดูแลจากโรงเรียนนะจากพี่ๆนะ
ครับ
เขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ก็ได้
ใช่ใช่ใช่ครับ คือพวกของสวนกุหลาบดีอย่างคือขอให้รู้ว่าน้องเดือดร้อนทุกคนจะยื่นมือเข้ามาช่วยโดยไม่ต้องร้องขอ ครับ นี่ก็คือผม
ระดาประเสริฐวรกุลขึ้นมอบทุนการศึกษาขอเรียนเชิญครับ
ชื่ออะไร
ธนยศครับ
อยู่ชั้น
ม.513ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
นักฟุตบอลครับ
จริงอะตำแหน่งอะไรตอนนี้
ปีขวาครับ
ของโรงเรียน รุ่นไหน
18ครับ
รุ่น18เลยดูหน้าชัดเลยดิ เอาหน้ากากมานี่ ไอ้นักบอลสวนกุหลาบหน้าตาดีเว้ย ไอพี่ก็นักบอลโรงเรียน
ครับ
เอาให้ได้นะ
ครับ
อันนี้
ครับ
ชื่ออะไร
ชื่อพุทธชาติครับ
อยู่ชั้น
ม.5 ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
นักฟุตบอลครับ
เหมือนกัน
ครับ
ตำแหน่งอะไรตอนนี้อยู่
กลางครับ
กลางตัวโรงเรียนป่ะ
ใช่ครับ
รุ่นเดียวกันไหม
รุ่นเดียวกันครับ
ดีมากดีมากนักบอลป่ะเนี่ย
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณ
นักบอลหมดเลย
นิตยาสิริกุลขึ้น
นี่คือนักบอลสวนกุหลาบหมดเลย
ศึกษาขอเรียนเชิญครับ
อันนี้ไม่ใช่นักบอลแน่ ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อสุทธาครับ
อยู่ชั้น
407ครับ
ม.4 ม.4ใช่ไหม
ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นหมอครับ
นี่ตอนนี้เรียนได้เกรดเท่าไหร่
3.84ครับ
ดีมากเก่งชอบวิชาอะไร
คณิตครับ
สัญญาแล้วนะนี่อัดเป็นหลักฐานแล้วนะ ว่าโตขึ้นต้องเป็นหมอให้ได้นะ
เป็นหมอให้ได้ครับ
ดีมาก ชื่ออะไร
ครับชื่อติงลี่ครับ
ติงลี่อยู่ชั้น
ม.6 ครับ
ม.6
ห้อง7ครับ
เลขประจำตัว
56281ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักจิตวิทยาครับ
ทำไม
ครับอยากเข้าใจคนครับ
ตอนนี้ไม่เข้าใจคน
รู้สึกยังเข้าใจไม่มากพอครับ
ดีมากดีมาก ชื่ออะไรครับ
ชื่อภูมิครับ
อยู่ชั้น
ม.6 ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
เป็นแพทย์ฮะ
แพทย์ด้านไหน
ยังไม่ได้คิดครับ
แต่ขอเป็นแพทย์ไว้ก่อน
ครับ
ดีมากดีมากดีมากนี่สัญญากับ เป็นหลักฐานแล้วนะ
ครับ
สัทธาธรรมรักจำนวน2ทุน
ชื่ออะไร
ชื่อจ๋าครับ
อยู่ชั้น
ม.610ครับ
เลขประจำตัว
54791ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นพนักงานสำนักงานกฤษฎีกาครับ
นาย
บอกไว้เลย
คำโสภา
มีอะไรจะฝากบอกพี่ๆที่มอบทุนให้เราไหม
ก็ ขอบคุณพี่มากครับถึงเวลา วันหนึ่งที่ผมได้ไปถึงจุดนั้นจริงๆอ่ะ ผมก็ อยากจะตอบแทนเขาสักทางหนึ่งด้วยกำลังทรัพย์ที่ตอนนั้นผมมีแล้ว ขอบคุณพี่ๆมากครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วยเอาให้ได้นะ
ครับขอบคุณครับ
มีอะไรจะฝากบอกพี่ๆไหม
ก็ขอบคุณที่มอบโอกาสอันนี้ให้ผมผมจะ เอาไปใช้ ศึกษาต่อแล้วก็สอบเข้ามหาลัยที่ดีให้ได้ครับ
ดีมากครับน้อง
คุณสุรพลสุทธิชาโก
<laughs>
ขอขอบคุณคุณสุรพลสุทธิชาโกเป็นอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ
ไปด้วยดิไปด้วยดิ
บูรณะ
ไปด้วยดิ
ขึ้นมอบทุนการศึกษา
เป็นไงพี่
ยินดีครับ มีความสุข
ชื่ออะไรครับ
ชื่อวรชิตครับ
อยู่ชั้น
ม207ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
หมอครับ
เป็นหมอ
ครับ
มีอะไรจะฝากบอกพี่ๆไหม
จำนวน3ทุน
ไม่มีครับ
พี่ๆที่ให้ทุนเราเนี่ย
อ๋อ ขอบคุณที่ให้ทุนครับก็จะเอาไปใช้ในการเรียนการศึกษาครับ ครับ
โอเค ไอตัวเล็กอะ ชื่ออะไร
รัตนโพธิศักดิ์ไพบูลย์
อยู่ชั้น
ม.113ครับ
ม.1เหรอ
ครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็น
เป็นนายก
นายธีรพงศ์บุญมา
เป็นคนทำสวนครับ
ฮะ
อยากเป็นคนทำสวนครับ
ทำสวนแบบไหนแบบไหนแบบไหน
แบบที่เลี้ยงสัตว์เพาะพันธุ์ขายอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
มีอะไรจะฝากบอกพี่ๆที่มอบทุนให้เราไหม
ก็ขอบคุณครับผมจะเอาไปซื้อเครื่องเขียน เพื่อเรียนครับ
ขอเรียนเชิญ คุณสุพัฒน์ ดุรงวัฒนา
ชื่ออะไร
ชื่อวิทยวัฒน์สุโภครับ
วัน
513ครับ
คุณสมชาย
อยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักเพาะกายครับ นักเพาะกายครับ
เพาะกายครับขนาดนี้นะ
ครับ
มีอะไรจะฝากบอกพี่ๆที่มอบทุนไหม
ก็ ขอบคุณ ทุนการศึกษาครับก็จะเอาไปใช้ในการเรื่องศึกษาเนี่ยครับ
ทุนศิษย์เก่าสวนกุหลาบวิทยาลัยรุ่น 87 จำนวน 4 ทุน นายณภัทร หานอติกุล ม.508 นายณภพันธ์ สมิตานนท์ ม.508 นายก้องภพ เอกเสวตอนันต์
ชื่ออะไรครับ
ชื่อพิพัฒน์พลครับ
อยู่ชั้น
ม.2 ครับ
ม.2 เลขประจำตัว
อะไรนะครับ
เลขประจำตัว
57249ครับ
รีดาราราช
ได้ทุนนี้จะเอาเงินไปทำอะไรบ้าง
ผมจะเอาไป ใช้จ่ายในการกินหรือว่าการช่วยแม่ในการเช่าห้องพักครับ
แล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
ผมอยากเป็นหมอครับ
เฮ้ยจริงไหม
ใช่ครับ
เรียนเก่งไหม
ก็พอได้ครับแต่ผมจะพยายามให้ดีที่สุดครับ
มีอะไรจะฝากบอกพี่ๆที่ดูแลเรื่องทุนการศึกษาทุกคน
ก็ผมจะบอกพี่ๆว่าพวกผมตั้งใจจริงๆครับแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ทุนการศึกษานี้ผมจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ
เราถ่ายเป็นวิดีโออยู่นะ
ครับผม
เป็นหลักฐานนะ
ครับ ได้ครับ
ขอบคุณที่ชมคลิปป๊าป๊านะครับ
แล้วก็อย่าลืมอะไร
แล้วก็ อย่าลืม
ติดตามอีกหลายคลิป
ติดตามอีกคลิปหนึ่งยังมีอีกหลายๆคลิปเลย
ที่สำคัญคือ
ที่สำคัญคืออย่าลืมสั่งน้ำพริกกากหมูด้วยนะครับ
ของใคร
ของแฟรงกี้